สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องขุนพลวันนี้เราอยู่ที่หนองคาย
อ๋อเหรอครับ ข้างหลังขุนพลคืออะไรครับ
ดูแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงวันนี้ขุนจะมาพาเพื่อนๆดูอะไรครับ ระวังหนีบมือนะลูก นี่มากับน้องอะไรวันนี้มากับน้องอะไรครับ
สวัสดี
น้องแสนดี เราจะมาเล่นอะไรกันลูกวันนี้ วันนี้มาเล่นอะไรกันครับ เครื่องออกกำลังกายใช่ไหม
สนามเด็กเล่นหรือเครื่องออกกำลังกาย
สนามเด็กเล่น อยู่ริมอะไร
ดูแม่น้ำโขง
ริมแม่น้ำโขงนี่ให้เพื่อนๆดูวิวแม่น้ำโขงใช่ไหม
ที่อย่างงี้มีแรงด่า เออ เห็นแล้วเมื่อวานปิดจีบปากจีบคำเจี๊ยบจะไปไหน